สวัสดีทักทาย จ้า พามาทำกับข้าวอีกแล้ว วันนี้พามาทำ แกงเผ็ดมะละกอจ้า ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนี่จ้า อันนี้จะเป็นน้ำปลาร้าน้ำปลาแล้วก็ รสดีน้ำตาล ไก่จ้ะพริกแกงใบ แมงลักหรือผักอีตู่ อันดับแรกก็นี่เลยจ้ะ ใส่น้ำมันแล้วก็ ผัดพริกแกงจ้ะผัดพริกแกงให้หอม ผัดพริกแกงให้หอม ก็ใส่ไก่ลงไปจ้ะ ใส่ไก่ลงไป ผัดให้สุกจ้า ผัดไก่ให้สุกจ้ะ ลืมให้ดูมะละกอ มะละกอหืบแต่มะละกอหลังบ้าน ผัดไก่ให้สุกจ้ะ จะทำคล้ายๆอาหารอีสานนะคะ แต่อันนี้สูตรโคราช ก็จะมีข้าวคั่วด้วยนะคะอันนี้ข้าวคั่วตำไว้แล้ว ข้าวคั่วตำเองจ้ะซื้อข้าวแม่เลย ข้าวคั่วนี่จะใส่ทีหลังเลยนะคะ ผัดไก่ให้สุกค่ะ ผัดไก่ให้สุกแล้วก็ใส่มะละกอจ้า ใส่มะละกอ ลูกเล็กๆหลังบ้าน ใส่ไปเถอะ ช่วยระบายดีค่ะ ช่วยระบายดีมะละกอช่วยระบาย ง่ายๆได้สุขภาพจ้า ผัดให้สุกจ้ะ ผัดให้สุกแล้วก็ใส่เครื่องปรุงจ้า ใส่เครื่องปรุงทั้งหมด คือเราทำกับข้าวทุกครั้งเราก็จะเตรียมเครื่องปรุงทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เทลงไปจ้า เร่งไฟจ้า ผัดให้เข้ากันก่อนเนาะ เมนูบ้านๆเนาะ อันนี้สูตรโคราชเขาเรียก แกงมะละกอ โคราชเรียกแกงมะละกอ แต่จริงๆอาหารก็จะทำคล้ายๆกันเลยเนาะ แต่เพียงแต่ทางอีสานเขาใช้เครื่องแกงไม่เยอะ โคราชก็ใช้เป็นแบบพริกแกงเลยจ้ะ ใส่น้ำลงไปจ้ะ แล้วก็ รอให้เดือด ต้มให้เดือด ต้มให้สุก น้ำก็ใส่กะประมาณ ดูที่เครื่องปรุงเรานะคะ ถ้าเครื่องปรุงเราเยอะเราก็ใส่ อันนี้เครื่องปรุงก็ประมาณนี้นะคะ ถ้วยสองถ้วยกำลังดี จะรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ รอให้เขาเดือดจ้ะ จะใช้เวลานิดนึง รอต้มจนมะละกอสุกเลยจ้ะ ต้มจนมะละกอสุก บางคนก็ชอบเปื่อย ฉุนกลิ่นพริก ต้มให้เขาเดือดก่อน อยากให้เขาสุกไวๆก็ต้องปิดฝาก่อนนะคะ อยากให้เขาสุกไวๆก็ต้องปิดฝาก่อน เดี๋ยวเขาก็เดือดแล้วแหละ ปิดฝาแป๊บนึง ปิดฝาให้เขาเดือด แรงๆแล้วก็เปิดใหม่ค่ะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ใช้เวลานิดนึง อันนี้เป็นสูตรโคราชนะคะ ใครจะเอาไปทำก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์จ้า เราโตมากับสิ่งนี้จ้ะ พ่อแม่พากิน <laughs> ถ้าเป็นของอีสานเขาก็จะตำคล้ายๆแกงอ่อมเนาะ เมื่อก่อนก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะแกงอ่อม พอดีทำงานมีเพื่อนทางอีสานเยอะก็เลยทำเป็น เดี๋ยววันหลังจะมาทำแกงอ่อมให้ดูนะคะ ใช้เวลานิดนึง รอเขาเดือดแรงๆสักหน่อยจ้ะ พอเขาเดือดแล้วก็ชิมจ้ะ ชิมดูแล้วว่าผักเราเปื่อยเราอะไรหรือยัง เริ่มเดือดแล้วจ้า ทางไทยก็จะเป็นแกงเผ็ดนะ แต่ทางโคราชเขาเรียก โคราชก็ไม่มีสูตรตายตัว ก็เรียกเขาเรียกแกงมะละกอจ้ะ <laughs> น้ำปลาร้าสูตรเด็ดก็น้ำปลาร้าสมัยเด็กๆเขาไม่ใส่น้ำตาลนะคะเดี๋ยวนี้มันเค็มก็ตัดน้ำตาลหน่อยเนาะสมัยก่อนเขาไม่ใส่น้ำตาล สมัยนี้ก็ตามยุคตามสมัยจ้า สมัยนี้ก็ตามยุคตามสมัยก็ปรับเปลี่ยนไป สมัยก่อนไม่เคยมีรสดีก็ยังสมัยนี้ก็มีก็ช่วยให้เราสะดวกในการทำกับข้าว ง่ายขึ้นนะคะ ชิมรสตามชอบจ้า พอดีเป๊ะๆพอดีเป๊ะๆแซ่บหลาย เราจะต้มจนเขาเปื่อย ทางนี้ชอบกินเปื่อยๆ บางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ เดือดแล้วจ้า แกงมะละกอหืนใส่ไก่ รสชาติคล้ายอ่อมภาคอีสานจ้ะ สุกได้ทีเราก็จะใส่ข้าวคั่วจ้ะ สูตรโคราชจะใส่ข้าวคั่วแต่ที่อื่นไม่รู้จะใส่หรือเปล่านะข้าวคั่วจะตำเองไว้ทีละนิดค่ะไม่งั้นตำไว้นานเขาไม่หอม ตำไว้เองทีละนิด ปิดท้ายด้วยใบผักจ้าผักอีตู่ ผักอีตู่นี่ก็ ปิดแก๊สแล้วก็ใส่ได้เลยได้ค่ะ แก๊สแล้วก็ใส่เลยจ้ะ นี่จ้าอันนี้ก็หอมฉุนชวนกินเลยจ้ะ แซ่บๆอีกแล้วจ้าโอ้ยหอม หอมใบแมงลักจ้ะ หอมใบแมงลัก อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยจ้า แกงมะละกอไส่ไก่แซ่บๆจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ หอมจังเลย เรียบร้อยจ้า